ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้านะช่วงนั้นก็คือได้ไปทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ ระหว่างที่ทำงานอยู่นะครับก็จะมีเพื่อนนะฮะเยอะมากเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างติดเพื่อน เอ่อเพื่อนนะครับได้แนะนำในสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนั่นก็คือยาเสพติดเป็นยาบ้าแล้วก็ติดยาบ้าตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแล้วก็นำไปถึงสิ่งเสพติดอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ติดแม้กระทั่งโค้กนะครับแล้วก็การพนันก็ติดการพนันงอมแงมก็คือเวลาทำงานเนี่ยวันเสาร์เนี่ยตอนเย็นจะต้องไปเล่นไพ่ที่บ้านพี่สาวแถวปากน้ำทุกวันทุกอาทิตย์นะครับก็ระยะเวลาก็หลายปีพอสมควรนะครับถามว่าอยากเลิกไหมอยากเลิกนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเลิกได้ยิ่งทวีคูณในการที่จะเพิ่มปริมาณในการสูบบุหรี่มากขึ้นต่อวันนะครับแล้วก็การกินเหล้าการไปเที่ยวอะไรต่างๆนานาที่ที่เกิดขึ้นในชีวิตในตอนนั้นแล้วก็จุดพลิกผันที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งนะครับมีโอกาสได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับก็มีโอกาสได้ไปเล่นที่บ้านเพื่อนก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับแล้วโดยที่เราเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเนี่ยเราก็เลยไปค้นในกระเป๋าเงินของเขานะครับเพื่อที่จะดูรูปสาวๆดูอะไรต่างๆนานาว่าเออเขามีไหมอะไรต่างๆก็เผอิญไปเจอในบัตรประชาชนเขานะครับแล้วเขาก็เขียนว่าศาสนาคริสต์ ซึ่งเป็นคำที่แตะใจเราแต่แตะใจในภาพที่มุมว่าเรา เราเราด่าเพื่อนเราว่าเพื่อนว่าเอาเฮ้ยทำไมไปเปลี่ยนศาสนาทำไมไปเป็นคริสเตียนบ้าหรือเปล่าแต่มีคำหนึ่งที่เพื่อนพูดขึ้นมาคำเดียวที่แบบแตะลงไปในใจเราก็คือเพื่อนบอกว่าสิ่งที่เขาเคยติดมาก็คือบุหรี่เนี่ย เขาเลิกได้ เขาบอกว่าพระเจ้าช่วยเขาพระเยซูช่วยเขา ตอนนั้นถามว่าเชื่อไหมก็ไม่ได้เชื่อนะครับแต่กลับกลายว่าเออมันตกลงไปในใจแล้วอะลองดูไหมมันจริงหรือเปล่าก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนต่อก็คุยเรื่องอื่นไปเพราะว่ากลัวเสียฟอร์มเพราะว่าว่าว่าเขาไว้เยอะหลังจากที่กลับมาจากต่างจังหวัดเราก็แอบไปหาโบสถ์อยู่คนเดียวก็คือขับรถหาโบสถ์นะครับไปเจอโบสถ์ต่างๆก็ก็ประมาณ สามสี่ โบสถ์แล้วก็จอดรถแล้วก็จดเบอร์แล้วก็โทรไปถามเขาว่าเออพี่สมมติผมจะไปโบสถ์เนี่ยผมจะทำยังไงผมต้องแต่งตัวยังไงไปโบสถ์วันไหน ก็ก็หลายที่ที่โทรไปถามหลายวันผ่านไปก็หาบ้างไม่หาบ้าง จนมี ความคิดหนึ่งขึ้นมาบอกว่าบัคหนึ่งหนึ่งสามสามเนี่ยน่าจะรู้จักนะหลังจากนั้นเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดหาบัคหนึ่งหนึ่งสามสามเลยว่าอยากได้เบอร์คริสตจักรนี้ครับ ประมาณนี้เขาก็ให้มาให้เบอร์มาเราก็โทรไปว่าพี่ครับผมอยากไปโบสถ์ครับแล้วในระหว่างสัปดาห์นั้น จนถึงวันพฤหัสก็เป็นวันที่ไม่เคยลืมเลยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะเป็นคนที่ติดยาเสพติดแล้วก็เสพยาบ้ามาตลอดนะครับแล้วก็วันหนึ่งก็จะค่อนข้างที่จะเสพเยอะพอสมควรนะครับตอนนั้นนอนอยู่ในห้องนะครับเพื่อนก็มาเคาะห้องแล้วก็วิ่งเข้ามาในห้องนะหลังจากที่สมัยก่อนเนี่ยคือเวลาเราเสพเนี่ยเราจะมาประมาณสักสองตัวสามตัวประมาณนี้เพื่อที่จะมาเสพแต่วันนั้นเนี่ยก็คือเพื่อนเอามาเยอะมากเอามาเยอะเพื่อที่จะเอาไปขายจะผันตัวเองจากผู้เสพเป็นผู้ค้าในวันนั้นแล้วเราก็ความรู้สึกในตอนนั้นก็คือ เออมันมันเฉยๆหลังจากที่คนคือคือคนติดยาเสพติดนะครับเห็นยาบ้าเยอะมากแล้วแบบไม่มีความรู้สึกว่าอยากยานะครับก็นอนดูทีวีต่อเออพวกนายเอาเลยก็นอนดูทีวีต่อพอตื่นเช้ามาปุ๊บก็เลยลุกขึ้นมาแล้วนึกย้อนภาพไปตอนเมื่อคืนว่าเฮ้ย เราเป็นอะไรเราทำไมไม่ไม่เอายาเราทำไมไม่อยากยาไม่ไม่เป็นเหมือน ไม่เป็นเหมือนสมัยก่อนที่ ที่ที่เราเห็นยาไม่ได้เราต้องเสพยาอ้าวงงเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทำงานตามปกติจนมาถึงวันเสาร์เป็นวันทำงานวันสุดท้ายเนี่ยก็คือทุกเย็นวันเสาร์เราจะต้องนัดกันเพื่อที่จะไปเล่นไพ่บ้านพี่สาวที่ปากน้ำก็พี่สาวก็จะมาเวลาก่อนเลิกงานเขาจะเดินมาบอกว่าเอ้ยต้น จะไปกี่โมงอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ปฏิเสธพี่สาวว่าเราไม่ไปเล่นไพ่พี่สาวก็งงว่าเฮ้ยแกเป็นอะไรแกทำไมไม่ไปถ้าแกไม่ไปนี่มันมันมันขาดขานะมันไม่ครบพอถึงเช้าวันอาทิตย์ก็คือตื่นเต้นมากก็คือตื่นตั้งแต่เช้าเลย เหมาแท็กซี่เพื่อที่จะไปโบสถ์ในบรรยากาศที่ไปครั้งแรกเนี่ยได้สัมผัสถึงความรักถึงความเป็นกันเองซึ่งเป็นสังคมที่เราไม่เคยเจอก็แปลกใหม่สำหรับเราแล้วก็มีอยู่จุดหนึ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสเปิดใจต้อนรับพระเจ้าในวันนั้นด้วยและหลังจากที่กลับมาจากคริสตจักรเนี่ยสิ่งแรกๆที่ทำก็คือประกาศเรื่องราวพระเจ้านะครับแล้วก็คนที่ทำงานก็เห็นชีวิตว่าเฮ้ยหลังจากที่กลับมาจากโบสถ์เนี่ยเราเราเลิกดูดบุหรี่ไปเลยเราเลิกยาบ้าไม่เห็นเสพยาบ้าไม่เห็นสูบบุหรี่ไม่เห็นกินเหล้าละมันเลิกไปโดยปริยายคือตื่นเต้นแล้วก็ประกาศพูดเรื่องราวพระเจ้าให้คนที่เราได้เห็นได้เจอในแต่ละวันเนี่ยก็พาไปคริสตจักรนะครับแล้วก็ประกาศแบบง่ายๆตามความเข้าใจของเราก็คือเวลานั่งรถเมล์หรือว่าไปในแต่ละที่เนี่ยนะครับก็คือจะมีคำพระคัมภีร์สีฟ้าเล่มใหญ่ๆเนี่ยจะถือไปด้วยอย่างเงี้ยไปเพื่อที่จะ ให้คนได้ถามพอเขาถามปุ๊บก็เป็นโอกาสที่เราจะได้พูดเรื่องราวพระเจ้าด้วยแม้ในปัจจุบันเราก็ยังประกาศอย่างเต็มที่นะครับแม้หลายครั้งที่เราอาจจะติดเรื่องเวลาเราก็จะเริ่มต้นจากคนที่ใกล้ชิดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องๆที่ทำงานนะครับหลายคนก็มารู้จักพระเจ้านะครับเราเห็นลูกแกะเราได้เติบโตขึ้นนะครับแล้วเราก็ยิ่งมีกำลังยิ่งมี ยิ่งมีกำลังในการที่จะประกาศมากขึ้นเพราะเรารู้ว่าพระเยซูคือคำตอบของโลกนี้ตอนนี้คนในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวหลานๆเนี่ยก็ได้มาต้อนรับพระเจ้าแล้วก็เชื่อในพระเจ้าด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าครับ